หนังคนละม้วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังไทยตีนระเบิดคะนองยิงสิงคโปร์ตะลึงได้เลยเพราะเสกสรรของจริงครับกับการยิงไกล30หลาเกมนี้ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆแบบน่าสนใจเลยทีเดียวมาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนครับเรียกได้ว่าเกมนี้จัดหนักจัดเต็มนะผู้เล่นที่เก๋าๆเนี่ยลงมาหมดทั้งธีราทรในสหรัฐเอ่ยซึ่งก็เลยทำให้รูปเกมแดนกลางเราเนี่ยดูเหมือนจะกล้าจ่ายยัดบอลมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ข้อดีข้อเสียมันก็มีเช่นเดียวกันเริ่มจากแผงแนวรับก่อนเซนเตอร์คู่ครับพรรษาเหมวิบูลย์กับณัฐพงศ์ส่วนแบ็กซ้ายนะครับมาสักทีหนึ่งเควินดิรมรัมครับตั้งแต่ยุคอิชินั้นเราไม่เคยเห็นเลยกับการลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ส่วนแบ็กขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสันเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับตรงกลางก็เป็นธีราทรยืนคู่กับสารัชอยู่เย็นส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็เป็นชนาธิปสงกระสินและแนวรุกของเราทั้ง3คนครับมีสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสครึ่งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นฝั่งซ้ายฝั่งสุภโชคเป็นพิเศษเพราะว่าลากเลยลากกินตัวได้โดยรูปเกมในครึ่งแรกครับต้องบอกเลยว่าการจัดตัวมาแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับคือตำแหน่งกองกลางเรากล้าจ่ายบอลยัดมากขึ้นและก็มีความนิ่งแต่ก็ยังมีความช้าอยู่ในตัวสำหรับตรงกลางนะครับก็เข้าใจแหละโค้ชใหม่อย่างฮันสันเนี่ยเพิ่งมาฟอร์มทีมแบบเต็มจริงๆเนี่ยน่าจะประมาณ2วันที่มีการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบเท่าที่ดูการเล่นก็ยังไม่ได้มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้สำหรับทีมชาติไทยเราริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยยังถือว่าเป็นจุดเด่นที่เรายังคงรักษาไว้อยู่ตั้งแต่โค้ชยุคอิชิแล้วนะครับฝั่งซ้ายเราเนี่ยกรณีอิชิก็หานะว่าจะเป็นใครมาแทนธีราทรดีแต่พอมายุคฮันสันเนี่ยเกมนี้นะครับพอได้เควินดีโรมรัมมาจังหวะเปิดบอลฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องพึ่งธีราทรมากเกินไปธีราทรขยับเข้ามาจ่ายบอลตรงกลางเนี่ยแบ่งเบาภาระให้กับชนาธิปได้ด้วยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกครับรูปเกมริมเส้นฝั่งซ้ายของเราเนี่ยเรียกว่าโดดเด่นและมีส่วนร่วมในเกมรุกเยอะมากนะครับเควินดีโรมรัมจะจ่ายกับสุภโชคสุภโชคจะเล่นกับธีราทรส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นแบบนี้แหละครับสามเหลี่ยมแล้วใส่จังหวะรอบอลทะลุช่องรอช่องเปิดที่เราจะขึ้นเกมรุกใส่ฝั่งสิงคโปร์ได้แต่ว่าสิงคโปร์ครับเกมนี้ผมรู้สึกว่าสิงคโปร์เนี่ยเขามี pattern การเล่นและก็วินัยสูงมากโดยเฉพาะเกมรับคือเข้าคนตามคนเข้าคนตามคนอยู่แบบนี้เนี่ยทำให้เราเล่นยากมากบวกกับเกมรุกครับจะมีการสอดแทรกแนวหลังตลอดเวลาเลยโดยเฉพาะจังหวะริมเส้นเนี่ยสิงคโปร์ก็ชอบเปิดแล้วให้วิงแบ็คครับเติมเข้าไปแนวหลังอย่างจังหวะบอลตีเสมอเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งครับกลายเป็นว่าไม่ถึง20นาทีแรกของเกมครับไทยเราไม่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากการกดดันริมเส้นฝั่งซ้ายที่มีการเปิดยัดเข้าประมาณ 3-4 ครั้งก่อนจะได้ประตูนะครับเควินเปิดบ้างแต่ว่าเราก็ยังเข้าไม่ถึงบอลจุดเปลี่ยนเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่ว่าสุภชัยบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยซึ่งไม่ถึง20นาทีครับก็เป็นประตูขึ้นนำจากสารัชอยู่เย็นกับจังหวะซัดสวยๆครับสารัชชอบยิงจังหวะแบบนี้มากๆเห็นแล้วก็คิดถึงจังหวะที่เรายิงขึ้นนำจีนนะในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรูปแบบนี้เลยแล้วการยิงเนี่ยโอ้โหแทบไม่ต้องเซฟครับมุดใต้คานเลยนะชนคานก่อนที่จะเด้งเข้าประตูไป ทำให้ไทยเราเนี่ยขึ้นนำ1-0 ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นง่ายมากกว่าเดิมนะเพราะรู้สึกว่าจังหวะหลายจังหวะเราจะมีการต่อบอลที่ละมุนละม่อมนะครับเนื่องจากมีตัวเก๋าประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของธีราทรฝั่งของสหรัฐเนี่ยออกบอลไปก็กล้ายัดกล้าให้แต่กลายเป็นว่าไม่เป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนำปั๊บแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีครับ2นาทีด้วยซ้ำนะกลายเป็นว่าสิงคโปร์ได้ประตูตีเสมอ1-1โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเหลือจะเชื่อนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขาพยายามเล่นลูกแบบนี้มาโดยตลอดนะครับเขาก็เล่นริมเส้นเหมือนกันแหละแต่ว่าริมเส้นฝั่งขวาซึ่งจังหวะเปิดเขาเนี่ยจะมีตัวมุดจากแนวหลังครับวิ่งขึ้นมายืนยิงโล่งๆด้วยนะโดยจังหวะนั้นเป็นการครอสเข้ามาจากริมเส้นกราบขวาครับเปิดเข้ามาแล้วทะลุฝั่งของนิโคลัสมิเกลสันนะครับนิโคลัสก็ไปตามตัวด้านในแล้วมันก็ทำให้พื้นที่เนี่ยเปิดยืนเดี่ยวๆเลยครับก่อนที่สิงคโปร์นั้นจะยิง tap in เข้าหน้าประตูง่ายๆที่เสมอให้เรา1-1จากไรฮานสจวตยิงเข้าไปแบบโอ้โหเสียใจมากนะครับตอนนั้นเพราะว่ารูปเกมตั้งแต่เราก่อนขึ้นนำจนถึงขึ้นนำเนี่ยเราเหนือกว่าสิงคโปร์พยายามขึงเกมรุกอยู่แบบนั้นแต่กลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งสิงคโปร์ก็เริ่มเล่นดีนะครับเกมรับเรายังคงต้องปรับยังจูนกันยังไม่ติดบวกกับความฟิตและก็ speed เกมในครึ่งแรกนะครับ speed เกมดูเหมือนจะยังไม่เร่งมากเท่าไหร่น่าจะจูนกันยังไม่ได้เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยธีราทรก็กลับมาในรอบ1ปีนะหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะเกมตรงกลางนะครับพอผ่าน 20-25 นาทีแรกจูนกันเริ่มไม่ติดครับช่องว่างเริ่มเปิดแต่ว่าความฟิตเนี่ยอยู่ในส่วนของสิงคโปร์เลยการทะลุทะลวงที่เราเคยทำได้10นาทีแรกเนี่ยฝั่งซ้ายอย่างสุภโชคก็หายไปจากเกมโดยสิ้นเชิงนะครับมาเล่นเกมรับช่วยเควินดีโรมรัมเพราะอย่างที่ผมบอกแหละสิงคโปร์เขามี pattern การเล่นที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะกับการอุ่นเครื่องเกมนี้โดยเฉพาะการเซตบอลและก็ตำแหน่งการยืนนะครับคือยืนแบบนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้ตัวรุกเนี่ยมาเล่นเกมรับด้วยเพราะดันขึ้นหน้าหมดเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมรุกไม่เฉียบขาดนะครับฝั่งของริมเส้นกราบซ้ายเนี่ยก็มีหลายต่อหลายจังหวะให้เปิดให้ครอสอย่างเควินเนี่ยครอสมาก็ได้ลุ้นได้เสียวเหมือนกันนะครับนี่แหละคือแบ็กซ้ายที่เราต้องการนะนอกจากธีราทรแล้วชนาธิปก็เคยบอกว่ามีเควินนี่แหละครับที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นตัวแทนเพราะไม่ต้องวิ่งครอสอะไรมากครับคือเท้าอยู่ใกล้บอลแล้วสามารถครอสบอลได้ถึงแม้ว่าจะต้องมีจูนอยู่ 2-3 จังหวะก็ตามครึ่งแรกได้ยกให้ความโดดเด่นเนี่ยก็ต้องเป็นเควินนะครับเควินฝั่งซ้ายเพราะครอสบอลเยอะมากกว่าเพื่อนเลยส่วนในครึ่งหลังครับต้องบอกว่าไซโกเลยครับเพราะว่าเริ่มเกมมายังไม่ถึง5นาทีนั้นธีราทรบุญมาทันครับออกมายิงประตูขึ้นนำ2-1เหนือสิงคโปร์ได้สำเร็จและเรียกว่าจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะคลาสสิกของธีราทรเลยครับในการเล่นบอลเตะมุม2จังหวะกับชนาธิปสงกระสินซึ่งช็อตแรกเนี่ยชนาธิปเหมือนจะจ่ายเบาไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังสกรีนบังบอลให้กับธีราทรครับก่อนจะโยกบอลตัดเข้าในแล้วก็ยิงแหวกเสาแรกเข้าไปเลยซึ่งจังหวะนั้นเข้ายากมากนะครับระยะมันไกลบวกกับผู้รักษาประตูสิงคโปร์เนี่ยยืนปิดเสาแรกไว้อยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยคิดว่าธีราทรจะเปิดครับแต่เราไปยิงก็เป็นประตูขึ้นนำ2-1โอ้โหช็อตนี้มันลากเกมไทยเราเนี่ยกลับมาเข้าสู่ความมั่นใจอีกรอบนึงครับและโมเมนตัมเนี่ยก็ย้ายมาฝั่งไทยเราโดยชัดเจนแตกต่างจากครึ่งแรกนะครับรูปเกมก็ดูเหมือนจะมี speed เกมที่เร็วยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการเซตบอลครับที่แตกต่างจากครึ่งแรกพอสมควรเราจะมีบอลทะแยงออกริมเส้นเนี่ยมากขึ้น จากหลังตัดยาวไปเควินตัดยาวไปสุภโชคแบบนี้เรามีมากขึ้นนะครับและสุภโชคก็มารับบอลเควินเข้ามาสอดแทรกแดนบนแทนก็ค่อนข้างเห็นจุดเปลี่ยนเลยในครึ่งหลังนะครับที่แน่ๆเนี่ย speed เกมเราเพิ่มขึ้นกว่าครึ่งแรกแล้ววิธีการเซตบอลก็ดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ยังรวมถึงการ press แดนบนก็เริ่ม press เอาบอลตั้งแต่5นาทีแรกเลยแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับที่เราเลือกที่จะ press แดนบนตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมามันทำให้สิงคโปร์เนี่ยเซตบอลตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยปกติสิงคโปร์เนี่ยครึ่งแรกเขาจะกล้าเซตบอลนะครับกล้าเซตสู้เลยนะริมเส้นเอยบอลยาวเอยเพราะว่าเราไม่ได้มีการ press กดดันแต่ครึ่งหลังเรามีการ press แล้วได้บอลมาเล่นเนี่ยหลายจังหวะมากขึ้นบวกกับการบิวอัพหรือว่าการเปลี่ยนเสกสรรลงมาแทนที่ของเบนจามินเกมรุกก็เลยดูมีมิติอีกฝั่งหนึ่งครับจากที่แรกฝั่งซ้ายเราจะขึ้นเกมฝั่งเดียวเลยพอเปลี่ยนเสกสรรมาแล้วเนี่ยฝั่งขวาดูมีมิติขึ้นมาทันทีเหมือนกันแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับธีราทรยิงขึ้นนำ 2-1 เสกสรรครับมายิงขึ้นนำ3-1 จากลูกยิงไกลสุดสวยโอ้โหลูกนี้กุมขมับเหลือจะเชื่ออีกแล้วกับลูกยิงไกลของเสกสรรเป็นประตูที่ทลายโมเมนตัมของสิงคโปร์โดยแท้จริงครับแล้วก็เพิ่มโมเมนตัมให้กับไทยโดยแท้จริงยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เข้านะแต่ว่าบอลลอยเหินกลางอากาศเสียบมุมบนเข้าไปเลยนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำ3-1 ในนาทีที่53ของเกมแล้วเสกสรรฟอร์มดีมาตั้งแต่ฟีฟ่าเดย์รอบที่แล้วเล่นดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องอนาคตเนี่ยเหมาะแก่การไปเล่นลีกต่างประเทศโดยแท้จริงนะครับเพราะเล่นกับระยองกับสโมสรก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรุกถือว่าดูดีครับแต่เกมรับนั้นกลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งหลังจากได้ประตู 3-1 สิงคโปร์ก็เริ่มครองเกมได้มากขึ้นนะครับเขาก็เริ่มตั้งเกมได้พอโดนรัวยิง2เม็ดรวดเลยนะครับพอสิงคโปร์ตั้งเกมได้เนี่ยมีจังหวะโต้มีจังหวะสวนมาเหมือนกันจนสุดท้ายครับก็มาได้ประตูตีตื้นเรา2-3นะโดยเป็นการโจมตีจากกราบขวาของริมเส้นนะครับก็หลุดมาก่อนที่จังหวะแรกจะยิงแล้วปฏิวัติเนี่ยเซฟเอาไว้ได้แล้วก็มาซ้ำดาบ2ทำให้ไล่มาเป็น2-1เกมรับค่อนข้างที่จะหลวมไปนิดนึงเหมือนกันสำหรับไทยเรานะครับนำอยู่ดีมาโดน 2-3 เนี่ยกดดันเหมือนกันนะแต่สิ่งที่มันฮิวใจที่สุดครับพอหลังจากที่เราโดน2-3ปั๊บโค้ชฮันซันเนี่ยเปลี่ยนลงมาเลยครับทั้งกันธนวัฒน์และก็จูดเบลลงมาแล้วนะครับได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆทั้งสนามเลยเพราะอยากเห็นฟอร์มเหลือเกินเล่นที่สเปนเนี่ยมันเป็นยังไงเล่นที่อังกฤษแล้วฟอร์มเป็นยังไงลงมาในช่วง 25 นาทีสุดท้ายของเกมคือฟอร์มของจูดเบลเนี่ยมาแล้วก็มีโอกาสลิงก์อินตัวนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยความพยายามในการทำประตูก็มีได้บอลจังหวะแรกเนี่ยพาบอลเข้ากรอบเขตโทษทันทีซึ่งก็ยังจูนไม่ติดนะครับยังไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับสิงคโปร์ได้แต่ว่ารูปเกมหลังจากนั้นไทยเราเองก็รู้สึกว่ามิติในเกมมันมีครับแต่ด้วยโมเมนตัมเนี่ยเราไม่ต้องการเสียประตูส่วนใหญ่ก็จะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพยายามเล่นเกมรับเนี่ยแพ็กกันแน่นเลย2ชั้น3ชั้นสิงคโปร์ก็พยายามเล่นลูกยาวกลางอากาศมาอยู่ตลอดเหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจครับคือเกมรับโดยเฉพาะกราบซ้ายเนี่ยธีราทรโยกมาเล่นเป็นวิงแบ็กทำให้การจ่ายบอลจากแนวหลังไปตรงกลางแนวหลังไปริมเส้นแนวหลังไปด้านบนเนี่ยมันมีความ smooth และค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะครับว่าเราจะเอาอยู่ในเกมรับฝั่งซ้ายซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยจบเกม90นาทีเป็นไทยเราครับที่สามารถเฉือนชนะสิงคโปร์3-2ได้สำเร็จก็น่าเสียดายกับจังหวะจุดโทษท้ายเกมของจูดเบลนะครับยิงได้เป็นการเดบิวต์เลย น่าเสียดายจริงๆ น่าเสียดายมากๆ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีสกอร์ที่ขาดรูปเกมอาจจะไม่ได้สวยงาม แต่อย่าลืมว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ เราได้มีการลองผู้เล่นใหม่ๆหลายๆตัว ไม่ว่าจะเป็นจูซุนซับเบลเอยไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์เอยหรือแม้แต่ธีราทรที่หวนกลับคืนมาเล่นทีมชาติไทยในรอบ 1 ปี เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับหลังจากนี้ฮัสซันเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไร โดยเฉพาะเกมเจอกับศรีลังกาครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก มาดูกันว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรสำหรับเกมพบกับศรีลังกานะครับโดยจะแข่งขันในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับเวลา 17:15 น.ตามเวลาในประเทศไทยของเราเราไปเยือนนะมันก็เลยน่ากลัวแบบนี้แหละแล้วศรีลังกาล่าสุดเนี่ยเอาชนะเติร์กมินิสถานได้ด้วยรอชมรอตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย